สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับ ป้าจ่อยอีกแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อเนาะ ตอนเช้าๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ลูกเจ้ากระตื่นเรียบร้อย จะมานอนจะมาลุดลงลุดลงผู้ ว้ายสิตกบนนอนแล้วอันนี้ บ่รู้ ผู้ เอ๊ะตะ ว้าตะเสียง <laughs> ว้ายว่ะมาเลยว้ายชิมันดุดลงแนวนี้ดูล่ะเบิ่งเบิ่งยับขึ้นมาอีกเบิ่งเบิ่งยับให้มา อืมถูกข่อย ว้ายจิคือมันนอนควงเธอเด้อ บ่ อุ้ย จะตกบนนอนเจ้าของบ่ บ่ มาเลย อันยิ้มเปื่อยๆให้แม่นะยิ้มเปื่อยๆอันยิ้มแบนๆอืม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 กัดมือหน่อยนี่กัดมือหน่อยนี่งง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 ง มา อ่าตะบิดคิงบ่ สะแหละ เฮ้ย เฮ้ย อืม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  เฮ้ย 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 ดิ้ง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 อันนี้คือเพิ่นตื่นเองแต่ละมื้อเลยพี่น้องป้าจ่อยบ่ได้ปลุกลูกเนาะคือตื่นเองทุกทุกทุกมื้อพี่น้องเลยเนาะ คือคลิปคลิปมื้อวานนี่เนาะ ที่ป้าจ่อยใช้ถ่ายตอนเช้านะ บ่บ่แม่นว่าป้าจ่อยปลุกพี่น้องเนาะเพิ่นแนมเพิ่นแนมลงมาทางทางทางตีนเพิ่นนะคือคือคนยังทันน่ะตื่นนอน เพิ่นแนมลงมาหยอกพอเพิ่นทางตีนเนาะ ทุกมื้อป้าจ่อยบ่ได้ปลุกพี่น้องไอ้ลูกตื่นเองเนาะ ตอนเช้า เพิ่นตื่นก่อนป้าจ่อยซุมื้อพี่น้องไอ้ป้าจ่อยบ่ได้ปลุกเนาะ เพราะว่ามีแต่เพิ่นตื่นก่อนแต่ละมื้อ เพิ่นสิตื่นประมาณหกโมงนี่พี่น้องไอ้เนาะแต่ละมื้อ แม่นบ่เฮ้ย ว้ายนี่เพิ่นสิแนมต่ำแล้วก็ขนตาเพิ่นอีกอย่างหนึ่งขนตายาว นี่ขนตานี่ ยาวนี่คือ คือคนทันอะไรตื่น แม่นบ่เฮ้ย ว่าอ่า กินน้ำก่อน เอาอิ่มเลย โอ้ยสิมาเห็ดแล้วนั่นลูกละ เบิ่งแม่เอาหมอนเอาให้มาไป กองขี่กับรอบอีกแล้วอันนี้ บ่ เอ้ยเอ้ย เอ้ยแต่เช้าแท้เลย โอ้ย ยิงพระ เอ้ยใช่ลูก ไห ฮันโอ้ยโอ้ยลูกข่อย ให้กินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี้ ไถ ไถลูกตอนเช้านี่สิสิของง่ายแน่ ว่าท้องยังทันได้กินเลย จ๊ะเอ เฮ้ยลูก ยิงผ้าเอ้ย เอ๊ะจะมันหลุดมือเฉยบ่นะ บ่ลูก หืม หืม ว้าย จ๊ะเอ อะจ๊ะเอลูก อุ้ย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 โมแน่เมืองกันผู้ดีอันนี้โมแน่เมืองกันผู้ดีอันนี้บ่เว้ย ว้าย ยิงผ้าเอ้ย ยิงผ้าเอ้ย เฮ้ โอ้ ใครลูก หืม หืม เฮ้ย เฮ้ย ยิงผ้า ใครลูก ใคร เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเห็นยังอะนะ อมนิ้วเจ้าของว่ะนะ เอ้ย เห็ดยังอะนะ บ่ลูก บ่แหวแหวแท้นะ มามามาลูกมา เฮ้ย อย่าจกเขาหลายกูลูกเห็นมอมันไออยากหักนะฮะ ฮะ จกอีกเลย บ่เล่นอะไรเดี๋ยวนี้คือจกแต่ปากแท้เดี๋ยวนี้เฮ้ยเฮ้ยติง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 เฮ้ ติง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 เฮ้ เฮ้ อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เน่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 เฮ้ ว้า มาละ หืม หืม ใช่ลูกใช่ ใช่ อุ้ย อุ้ย แม่ แฮ่ ติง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  อ่ะ อืม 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 เอาลูก ใช้ ใช้ลูก อืม คืองามชอบงามข้างอ่ะเห็ดยังอ่ะ นี่ เวลาคนลานแนมลงต่ำนี่คนตายาวคือคนยังทันตื่นนี่ จริงๆไงเพิ่นน่ะปลุกแม่ชูมือคนน้อยๆนี่ปลุกแม่ชูมือนี่บ่ ว่า เบยหึนาฬิกาปลุกข่อยได้อ่ะนี่ปลุกตลอดอันนี้บ่ดอก คืนนี้ก็ปลุกตีสี่ แล้วก็ปลุกอีกหกโมงเช้าอีกเว้ย บ่ดอก เฮ็ดหน้าบูดแท้ นี่นี่ยิ้มหรือยังวะ บ่ดอก วะ เฮ็ดหน้าบูดแท้แม่บ่มักเด้แบบนี้ วะ ว้าย เฮ็ดหน้าบูดจูรูอยู่อันนี้วะ บ่ดอก อิงฟ้าเอ้ย อิงฟ้า <laughs> คือเฮ็ดหน้าบูดแท้ ให้ไผ บ่ ตื่นมาบ่เห็นอีพ่อได้ให้แม่บ่ บ่ อืมเฮ็ดหน้าบูดจูดูใช่กันแท้ <laughs> สิให้บัดนี้ สิให้บัดนี้ อืมตัวว่าแม่บ่เจ็บบ่ตัวยันแม่นะ บ่ แห้งตัวก็แห้งแห้งฮะ บ่ มาแล้ว เอ้ยตุจ้าเลยลูก เป็นอีหยังเฮ้ย เป็นอีหยังเฮ้ยอ๋อ เป็นอีหยังเฮ้ย เป็นอีหยังเฮ้ย อ๋อ ป้า ข้างที่กันแนวนี้อันนี้บ่บ่ เอ้ยอันนี้บ่เอ้ย บ่ อืม จมอีหยังเด้บาทนี่บ่ อืมก็คางอยู่พี่เสียงอยู่หัวคอพี่ <laughs> โห เสียงอยู่หูคอโห เฮ็ดท่าใหม่ๆไปแล้วเลยได้พี่น้องแปลกๆไปแล้วเลยได้ เอ้ย จมอีสัง จมอีสัง บ่ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย บิดคิงอะโพดว่า โพดว่าวิทย์ดอก โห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  ตัวหักตื่นในเช้าเฮ้ย ตื่นในเช้ากูเนี่ย บ่ เฮ้ย ปลุกกันแต่เลิกๆโตนะบ่ โตสิไปไสแต่เลิกแต่ลื่นแฮะ บ่หรอก หึ แม่บ่ดินน้ำกา อยากให้ได้บ่ เฮ้ อีหยัง หาทั้งอยากให้ทั้งอยากห้องอะ ฮะ งงเด้แม่นี่ งงเด้จักลูกสิเอาอะไรอันนี้บ่ ฮะฮะ เดี๋ยวก็ห้องเดี๋ยวก็ให้วะเลยบ่ บ่ดอก อีหล่าสิให้บ่หรืออีหล่าสิห้องอันนี้ บ่เฮ้ย ฮะ เฮ้ ใช่ดอก หืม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 เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเต้นเล่นเต้น เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเต้นเต้น อ่า อ่ะนอนอย่านอนนอนนอนเลย เป็นพี่เด้อเฮ้ย อ๋อ อืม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  ฮัลโหล อืม อืม คือจะยิ้มก็ยิ้มคือจะห้องก็ห้องดูแม่นี่ เป็นได้ทุกแบบนี่เป็นได้ทุกแบบอันนี้บ่บ่ตุ๊กตาน้อยแม่นี่คือจะห้องก็ห้องคือจะให้ก็ให้ คือจะหัวก็หัวอันนี้ ฮ่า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  ฮ่า เฮ้ยแม่แล้วว่าเพื่อนสิให้ บ่ อยากนอนได้จักนี่ นอนจักนี่ บ่ ง่วงจัก ง่วงได้จักนี่ สินอนอีกได้จักนี่ บ่ นอนบ่แม่ตบตูดให้บ่ เอาบ่ อืม แก้มน้อยๆนะแก้มน้อยๆนะแก้มน้อยๆนะไปก็อยากหอมไปก็อยากหอม บ่ มาหรอ บ่ อุ้ย ใช่ ใช่ อื อีหละตื่นมาแล้วบ่เห็นพอบ่ บ่ บ่ลูกบ่ หึ บัดแล้วอุ้มคือให้จ้ะ บ่ บัดแล้วอุ้มน่ะแล้วเอาหนวดถูนี่บ่ บ่ อีหล่าให้บ่ บ่ หึอืมอืมดิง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  ง่วงบ่ลงมานอนไปซะปะ นอนปะ มาแม่ตบตูดให้มา ตื่นแต่เช้าหลายก็อยากนอนนะ แต่แม่ท่านจะถ่ายคลิปก็ดินแต่เฮิงเตอะพี่น้องนะ เออ เออ แม่ก็ง่วงคือกันแม่ ลูกตื่นแต่เช้า เอานอนอย่านอน นอนแม่สิตบหลังให้นี่สิลูบหลังให้นี่ นะ บ่ ชึ่งแท้ บ่ ชึ่งแท้ อ้าวว่าชึ่งกะ เฮ็ดอมชึ่มอยู่นี่ ง่วงบ่ลูกบ่ อีหลาง่วงบ่ บ่ ง่วงบ่แม่สิให้นอนนี่ หืม มานอนจ้ะ ฮะฮะ สิง่วงบ่ เฮ้ <laughs> เฮ้อยากนอนบ่ลูกบ่ มาใส่มานอนนะ นอน อืม อืมโอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน สิให้ลูกนอนก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นตื่นแต่เช้า แต่หกโมง ตีห้าตีห้าเกือบหกโมงนี่เนาะหกโมงยังนี่พี่น้อง ง่วงบาดนี่ตื่นมา เพิ่นดินก็แต่หึง เลยลุกดินน้ำเพิ่น ป้าจ่อยก็ได้ โอเคขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปป้าจ่อยตั้งแต่ต้นจนจบเลยที่บ่กดข้ามโฆษณา ป้าจ่อยตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอบคุณขอบคุณได้หลายเด้อเนาะ ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี ให้น้องอิงฟ้าเพิ่นนอนก่อนพุ สินอนหรือบ่พุ เฮ้ <laughs> สบายดีเด้อเนาะ